โอเคอ่ะต่อไป เมื่อรู้จัก plant แล้วนะลูกไปดูอีกสองกลุ่มก็คือพวก fungi ลูก พวก fungi นะครับ อาณาจักรที่สี่ก็คือ fungus fungi ลูก fungi เป็นภาษากรีกแปลว่า mushroom ลูกแปลว่า mushroom พวกนี้มีอะไรบ้างลูก mushroom พวกเห็ดต่างๆแล้วก็พวกเชื้อราเชื้อราภาษาอังกฤษก็คือโมลูกแล้วก็พวกยีสต์ที่หมักเหล้าหมักเบียร์ลูกนะฮะเรียกว่ายีสต์ นะครับนี่คือ fungi นะ fungi ก็จะเป็นผู้ย่อยในระบบนิเวศ และกลุ่มสุดท้ายก็คือ Animalia ลูก Animalia ก็คือพวกเราลูก animal animal ต่ำสุดก็คือพวกฟองน้ำลูก สูงสุดก็คือพวกคนเรานี่แหละนะครับพวกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง โอเคนะเรียบร้อยอ่ะไป ในยุคปัจจุบันนะฮะพอเราเรียนเรื่องอะไรลูกพวกความหลากหลายไปแล้วเรียนห่วงโซ่อาหารไปแล้วนะครับเราก็จะบอกว่าโอ้ครูขาในปัจจุบันใน present ในปัจจุบันเนี่ยเราเน้นเทคโนโลยีเยอะมาก นะเน้น tech เน้น innovation innovation เน้นนวัตกรรม แต่ก็อย่าลืมลูกความเป็น environment อย่าลืมความเป็นธรรมชาตินะลูก natural อย่าลืมนะ natural แล้วก็ environment นะลูก environment ทันไหมลูก ทันนะดังนั้นข้อสอบ เขาอยากให้เด็กๆตระหนักถึงความเป็นธรรมชาติด้วย นะฮะเรา